3 ความเข้าใจผิดในการลดน้ำหนักลดความอ้วน ลดน้ำหนักลดความอ้วน ลดมานานแต่ไม่เห็นผล คุณอาจกำลังเข้าใจผิด 3 ข้อนี้ค่ะ ความเข้าใจผิดที่ 1 หลายคนเชื่อว่าแค่นับแคลอรี่ in แคลอรี่ out ก็เพียงพอแล้ว ถ้ากินน้อยกว่าที่ใช้น้ำหนักก็ลด แต่ความเป็นจริงคือแคลอรี่ไม่เท่ากัน ถ้ากินอาหารที่เป็นแป้งและน้ำตาล กระตุ้นอินซูลินทำให้สะสมไขมัน กินโปรตีนและไขมันดีทำให้อิ่มนาน ไม่กระตุ้นการสะสมไขมัน ความจริงคือลดน้ำหนักต้องคุมฮอร์โมนไม่ใช่แคลอรี่ค่ะ ความเข้าใจผิดที่ 2 กินไขมันเท่ากับทำให้อ้วน หลายคนพยายามที่จะเลี่ยงไขมัน แต่หารู้ไหมว่าตัวที่ทำให้อ้วนคือน้ำตาลและแป้ง ไขมันดีจากอะโวคาโด ปลา ถั่ว ช่วยทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น แต่ไขมันทรานส์ ไขมันแปรรูป จากอาหารทอด ขนมแปรรูปทำให้อ้วนแล้วก็เสี่ยงเป็นโรคหัวใจ ดังนั้นอย่าเลี่ยงไขมันแต่ให้เลือกกินไขมันดีค่ะ ความเข้าใจผิดที่ 3 กินอะไรก็ได้แล้วค่อยไปออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยการเผาผลาญไขมัน แต่ถ้ากินไม่ถูกวิธีน้ำหนักก็ไม่ลดนะคะ วิ่ง 30 นาทีเผาผลาญไขมันได้ 300 แคลอรี่ แต่น้ำหวาน 1 แก้วมี 400 แคลอรี่ ดังนั้นการลดความอ้วนลดน้ำหนักต้องเริ่มจากการคุมอาหารเป็นหลัก การออกกำลังกายเป็นตัวเสริมค่ะ เคยเข้าใจผิดข้อไหนบ้าง คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะคะ